โดรนเล็กๆ แต่ฟีเจอร์ใหญ่ๆ DJI Neo 2 มาพร้อมนวัตกรรมที่เปลี่ยนการเล่นโดรน หากคุณกำลังมองหาโดรนที่สะดวกใช้ฉลาดและปลอดภัย DJI Neo 2 อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา DJI ยักษ์ใหญ่โลกโดรนเพิ่งเปิดตัวสินค้าใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้สร้างเนื้อหา Content Creator และผู้เริ่มต้นด้วยคำโปรย โดรนกล้องติดตามตัวส่วนบุคคล ที่ฉลาดและปลอดภัยที่สุดในตลาด แต่ DJI Neo 2 ไม่ใช่แค่โดรนธรรมดา นี่คือโดรนรุ่นแรกของ DJI ที่มีน้ำหนักเบาเพียง 151 กรัม แต่กลับมาพร้อมกับระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบทิศทาง Omnidirectional Obstacle Sensing ฟีเจอร์ระดับโปรที่ถูกย่อส่วนลงมาในโดรนขนาดเล็กระดับนี้ได้อย่างสำเร็จ แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง DJI Neo 2 ไม่ได้ใช้รีโมท แทนมาด้วยนวัตกรรมการควบคุมยุคใหม่ที่เน้น Hands-Free ทำให้การใช้งานง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีที่น่าทึ่งดังนี้ Gesture Control 2.0 ควบคุมโดรนได้สมบูรณ์แบบด้วยฝ่ามือไม่ว่าจะใช้มือเดียวสั่งการเคลื่อนที่ ซ้ายขวาสูง หรือใช้สองมือเพื่อสั่งให้โดรนบินเข้าออก Zoom in out Palm Takeoff Landing สั่งให้โดรนขึ้นบินจากฝ่ามือและใช้ฟีเจอร์ กลับสู่ฝ่ามือ Return to Palm เพื่อให้โดรนระบุตำแหน่งมือและบินกลับมาลงจอดได้อย่างแม่นยำ Voice Control รองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่านสมาร์ทโฟน หรือหูฟังบลูทูธเหมาะสำหรับสายกีฬาหรือกิจกรรมกลางแจ้งนอกจากนี้ DJI Neo 2 ยังมีจอแสดงผล onboard ขนาดเล็กที่ตัวโดรน เพื่อแสดงโหมดการถ่ายภาพที่เลือกไว้และยังคงรองรับการเชื่อมต่อกับรีโมท RCN 3 ระยะสูงสุด 10 กิโลเมตร หรือ Goggles สำหรับการบินแบบ FPV สำหรับ Content Creator แม้จะตัวเล็กแต่สเปคกล้องของ Neo 2 นั้นไม่ธรรมดาด้วยเซ็นเซอร์ 1 2 นี้ CMOS ความละเอียด 12 MP f2 2 ระบบกันสั่น 2 แกน gimbal และความละเอียดวิดีโอ 4K สูงสุด 100 fps สำหรับทำ slow motion ระดับโปร รวมถึง 2 7K แนวตั้ง สำหรับการทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียพื้นที่เก็บข้อมูล 49 GB และโอนถ่ายข้อมูลผ่าน Wi-Fi ความเร็วสูง 80 mbps ไปยังแอป DJI Fly Tracking ที่ฉลาดขึ้น ระบบติดตามตัวถูกอัปเกรดขึ้นมาก Neo 2 มาพร้อม Active Track ที่ติดตามได้ 8 ทิศทาง รวมแนวทแยง ด้วยความเร็วสูงสุด 12 ms และมีฟีเจอร์ใหม่ Selfie Shot ที่ช่วยจัดองค์ประกอบภาพอัตโนมัติ ครึ่งตัว เต็มตัว ระยะไกล โดยไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องความปลอดภัยและประสิทธิภาพการบิน หัวใจของความปลอดภัยคือระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบทิศทาง ที่ใช้เซ็นเซอร์แบบ monocular กล้องเดี่ยว ผสานกับไลดาร์ด้านหน้าและเซ็นเซอร์อินฟราเรดด้านล่างพร้อมดีไซน์ที่มีการป้องกันใบพัดแบบรอบทิศทาง Built-in Propeller Guard ทำให้มือใหม่ก็บินได้อย่างมั่นใจ Neo 2 มีระยะเวลาบินสูงสุด 19 นาที และมีความสามารถในการต้านแรงลมระดับ 5 ราคาและการวางจำหน่าย DJI Neo 2 พร้อมวางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้ที่ DJI Experience Store และตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับอนุญาตด้วยราคาเริ่มต้น 7,500 บาท สำหรับ DJI Neo 2 FY M Combo Drone Only ราคา 9,300 บาท DJI Neo 2 FY M Combo พร้อมรีโมท ราคา 12,600 บาท และ DJI Neo 2 Motion FY M Combo สำหรับ FPV ราคา 18,300 บาท คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่า DJI Neo 2 จะเปลี่ยนแปลงวงการโดรนได้อย่างไร ฟีเจอร์ไหนที่คุณชื่นชอบมากที่สุด และคุณคิดว่าราคาของ DJI Neo 2 นั้นมีคุ้มค่ากับฟีเจอร์ที่ได้รับหรือไม่